ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง ขอสรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการพบกลุ่มให้สำหรับนักศึกษาทุกระดับชั้น ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ กศน.ตำบลทั้ง ห้า แห่ง และมีการมอบสื่อพัฒนาผู้เรียนให้สำหรับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมหรือการพบกลุ่มได้ตามปกติ กศน.อำเภอกุดรัง มีการประเมินมาตรฐานของศูนย์การเรียนชุมชนและบ้านหนังสือชุมชน ให้เป็นไปตามมาตรฐานของนโยบายสำนักงาน กศน.จังหวัดมหาสารคาม และมีความพร้อมในการจัดกิจกรรมด้านต่างๆ ให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับและพึงพอใจต่อผู้มารับบริการในแต่ละชุมชน การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอกุดรัง จัดกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอกุดรังเพื่อให้มีความรู้ด้านทักษะอาชีพในวิชาการทำสลัดโรล ณ กศน.อำเภอกุดรัง การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอกุดรัง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้สำหรับประชาชนในพื้นที่อำเภอกุดรัง ในรูปแบบกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดชาวตลาด การหมุนเวียนสื่อหนังสือให้สำหรับบ้านหนังสือชุมชนในแต่ละตำบล มีการส่งเสริมการอ่านผ่านระบบสื่อออนไลน์ร่วมกับ กศน.ตำบลทุกแห่ง งานนโยบายเร่งด่วน กศน.อำเภอกุดรัง ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการสำรวจข้อมูลและความต้องการของประชากรในหมู่บ้านตัวอย่าง เพื่อบันทึกข้อมูลเข้าสู่โปรแกรมแผนที่สามมิติ เพื่อใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศ นำไปใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมต่างๆในชุมชนต่อไป งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ วัดบ้านโสกคลอง ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรัง ร่วมพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ณ วัดบ้านโสกคลอง ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรัง กศน.อำเภอกุดรังขอจบการสรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเท่านี้ค่ะ